ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
อ่ะทีนี้จะเอาเรื่องไหนก่อนดีบุญนาย
อ่ามาที่ VVIP กันเลยก็แล้วกันค่ะ
อ่านะฮะโอ้โหตอนนี้จริงๆเนี่ยต้องบอกต้องเล่าแบบนี้นะครับว่า
โอ้
ผมก็นะฮะอ่า ก็ ต้องบอกว่า พยายามจะคุยกับปูนานะ
ค่ะ
นะว่าก็กลัวเพราะว่าจริงๆเนี่ย ข่าวเรื่องสถานการณ์ทางชายแดนมันก็สำคัญ นะฮะแต่คำว่าข่าวเรื่อง ไอการออกมาเปิดโปงความ โอ้โหเนี่ยเน่าเฟะในคุกเนี่ยนะผมว่าเอ๊ะมันมันก็แบบอันนี้ นะฮะ มันก็เป็นเรื่องที่ ควรจะทำนะ
ค่ะ
บังเอิญปูนามาตอนเช้าก็นะได้ได้ พูดคุยกันแล้วก็เห็นพ้องกันว่ายังไงเราเราก็ควรนำเสนอเพราะเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันมันทำให้เห็นว่ากระบวนการอะไรนะความยุติธรรมปลายน้ำเนี่ยนะ
ค่ะ
ท้ายน้ำเนี่ยนะโอ้โหมันมีปัญหา
ท้ายน้ำมันมีปัญหา อืม
เละเทะมากแล้วพอดีกลางวันเนี่ยนะฮะเราก็ได้เจอแหล่งข่าว
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ได้พูดคุยกันเดี๋ยวปูนาจะทำรายละเอียดนะฮะ
อืม
ในในในเทปเนี่ยไปลงในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้เรามีเรื่องมาเล่าให้ฟังเป็นเป็นเหมือนกับหนังตัวอย่างก่อน
ค่ะ น้ำย่อยน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยก่อน
โอ้โอ้โหมัน
นะคะว่าโอ้โหมันจะเน่าเฟะขนาดไหน
คือคือผมบอกว่าไอ้ที่เรากำลังฮือฮากันอยู่นะ
อืม
เอา ดังแบบจีนไปบำเลออะไรนะให้กับ
อืม
ไอ้พวกจีนเทาอะไรนะ
ค่ะ
โอ้ยนี่ปลายยอดภูเขาน้ำแข็งเลยผมบอกให้
อืม
เนี่ยนะฮะเออแล้วจริงๆเนี่ยนะ
เขาบอกว่าไปตรวจเลยไปดูทุกเรือนจำนั่นน่ะเดี๋ยวมันจะต้องมีเห็นแบบว่าไปแบบไม่ใช่ว่าไปแจ้งล่วงหน้านะคือเอาจริงๆคุณผู้ชมจากปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ย จากการที่บุกเข้าไปโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า ต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ยเรือนจำทุกเรือนจำในประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีการตรวจเป็นแบบว่าอ่าเป็นเดือนเดือนเดือนละครั้งสองครั้ง
เดือนหรือเดือนครึ่ง
อ่าประมาณนั้นก็คือจะมีการตรวจอยู่แล้วแต่เป็นการตรวจที่แบบเหมือนมีไทม์ไลน์มีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าอ่ะไปทุกวันที่สิบห้าของเดือนไปทุกวันที่สามสิบของเดือนอะไรก็ว่าไป
อ่า อ่าผมผมเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนตำรวจจะไปจับบ่อนน่ะ
อืม อืม
นะใช่ไหมฮะอ่า คือถ้าบอกว่าจะไปตรวจวันไหนเนี่ยนะฮะจะเจอไหม
ไม่เจออ่ะเหมือนเอาง่ายๆเสนอข่าวไปเห็นบ่อยๆเห็นกลุ่มพี่สิงห์ดำไหมกลุ่มอะไรนะไทยไม่ทนใช่ไหมคะ
หายไม่ทนเหรออ่า
มีการจะไปจับโต๊ะสนุกของพม่า
อ่า
อ่าจำได้ไหมสมุทรสาครไปทีไร
ถ้าบอกถ้านัดไปนะเหมือน
อ่า
เหมือนมีนัดไปนะ
ใช่ไปหรือแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นผับของพม่าอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนพม่าอะไรเงี้ย
ออกไปยังให้ตายยังไงก็ไม่เจอ อ่าอ่า อ่า
พอจะไปทีไรจะไปจับทีไรมันไม่มีคนอยู่ทุกที
อ่า
มันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้แบบเนี้ยเป็นต้นคุณผู้ชม
อ่าอ่าถูกต้องถูกต้อง อันนี้ก็เหมือนกันแต่รู้ไหมว่าทำไมถึงเกิดปฏิบัติการ
อืม
บุกคุกนี้ขึ้นอ่าท่านผู้ชมต้องรู้ตรงนี้ก่อนถูกไหม
อืม อืม
ไอ้เรื่องรายละเอียดนะฮะ อ่ะผมเสริมแค่นิดเดียวว่ามันไม่ใช่ไปเปิดไปทำเป็นห้องพิเศษ
ค่ะ
นะฮะไปใช้ห้องผู้คุมแล้วต้องไปทำเป็นห้อง VVIP ไว้ต้อนรับแล้วพาผู้หญิงเข้าไปแล้วไปแอบพายนักโทษออกมาแล้วไม่ใช่หรอกนะฮะไม่ใช่นะฮะอันนี้ไปฟังจากคุณจตุพรเอง
ค่ะ
คุณจตุพรเนี่ยแกอยู่ในนั้น ระระดับหนึ่งแกจะรู้ดีว่าไส้สนกลในอะไรของในนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ของเรื่องคือมันมันต้องผ่านประตูสามประตูอ่ะ กว่าจะเอาผู้หญิงเข้าไปถึงอีห้องนั้นได้เนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
นะฮะแสดงว่านะฮะ มันบอกว่าแม่งไม่มีใครรู้เรื่อง มันข้างในไม่ได้หรอก
อืม
ถูกไหมบุญนาเพราะประตูสามประตูอ่ะที่ต้องผ่านเข้าไปอ่ะนะฮะอ่า
อืม ก็นี่ไงถึงมีเจ้าหน้าที่ไปเอี่ยวยี่สิบกว่าคนนี่ไง
ก็นั่นไงอ่าแต่ทีนี้ห้องเนี่ยมันคือห้องว่างๆอ่ามันคือห้องพักผู้คุมที่ว่างๆอ่าไม่งั้นเนี่ยมันมันมันเลยกลายเป็นทิ้งของเกินกาดไง
อืม ค่ะ อืม ใช่
ใช่ไหมอ่ามันถ้ามันเป็นห้องแบบว่าห้องสวีทนะที่มันทำไว้แล้วอะไรอย่างนี้นะมันมันก็เหมือนกับแบบโทษนะเหมือนโรงแรมม่านรูดอ่ะมันก็จะมีแม่บึ้งแม่บ้านมาเก็บมีคนมาเคลียร์ให้ให้ใช่ไหมไม่ไม่เหลือหลักฐานหรอกแต่นี้มันคือห้องแบบแบบห้องว่างๆแบบนั้นอ่าแต่ทีนี้กลับมาที่ประเด็นของเราก็คือว่านะท่านผู้ชมต้องรู้ก่อนว่าทำไม
ใช่ ใช่ อืม
ถึงเกิดการบุกเข้าไปครั้งนี้ขึ้น
แล้วทำไมต้องเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อ่าอ่านี่นะฮะประเด็นที่หนึ่งก็ประเด็นที่มันชัดเจนตอนนี้ก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับนะฮะเรื่องนี้มันย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่เก้ากันยายนบุญนา
อืม อืม
อ่าวันที่เก้ากันยายนเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดคำ วินิจฉัยของศาลฎีกาไง
ค่ะ
นะฮะอ่าเกี่ยวกับคดีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณ
ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวอะไรกับคุณชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณหรอกณตอนนี้นะ
ค่ะ
อ่าไอ้เรื่อง VVIP นะขณะนี้นะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าในคำวินิจฉัยของศาลฎีกาที่ได้ชี้ให้เห็นนะปูนาถ้าเราไม่ต้องลงรายละเอียดนะ
ค่ะ
แต่มันทำให้เห็นเลยว่าทุกขั้นตอนทุกกระบวนการที่เกิดขึ้นนะนะอันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณเนี่ย เป็นเรื่องความผิดปกติความบกพร่อง ของกรมราชทัณฑ์เกือบทั้งหมด ถูกไหมปูนา
อืม ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะอ่า
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่รับตัวคุณทักษิณเข้าไปจนกระทั่งพาออกมาใช่ไหมอ่าให้พยาบาลไปวินิจฉัยแทนหมอนะฮะแล้วพามาส่งตัวปรากฏว่าไม่ได้มาคุมถึงโรงพยาบาลตำรวจอีก
อืม อืม อืม
นะฮะอะไรแบบเนี้ยนะฮะมันเลยทำให้ตรงนั้นเนี่ยนะฮะจากคำพิพากษาเนี่ยนะให้คุณทักษิณกลับไปติดคุกใหม่หนึ่งปีเนี่ยนะ
ค่ะ
มันเลยทำให้เห็นว่าโอ้โห มันมีความช่อฉนใน กรมราชทัณฑ์เนี่ยเกิดขึ้นเบื้อเริ่ม ซึ่ง
อืม
ตอนนั้นยังไม่ใครนึกถึงเรื่องนี้นะบุญนา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะต่อมาบุญนาจำได้ไหมที่เราเคยเอามาอ่านกัน
ค่ะ
ที่มีคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านใหม่
ค่ะ
นะท่านอ่าน่าน่าจะท่านณัฐพลนะยุทธพลหรือณัฐพลนะอ่านะฮะ ท่าน ให้ทบทวนตามที่ปปชก็แจ้งว่าเกณฑ์การ อนุญาตทั้งพักโทษทั้งปาไป เรือนไอ้และโรงพยาบาลอะไรยังไงเนี่ยมันหย่อนยานเหลือเกินให้ไปทำให้มันเข้มงวดสิใช่ไหมจำจำได้ไหมอ่านะ
ใช่ ใช่ ที่ที่อ่านไปแล้วก็บอกว่าให้ไปดูซิแบบว่า
อ่า
มันได้เหรอให้พยาบาลมาเป็นผู้วินิจฉัยเนี่ยมันได้เหรออะไรเงี้ย
อ่า อะไรแบบนั้นนะฮะอ่า
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยมันนำไปสู่เรื่องของการจู่ๆนะฮะไม่ได้มีการนัดล่วงหน้าเลยนะ
ค่ะ อืม
บุกเข้าไปแล้วเจอไง
อืม
ทีนี้พอมันเจอเนี่ยนะอย่างที่บอกแล้วครับนะฮะมันเลยไปเจอเคสที่กำลังกลายเป็นประเด็นคือไอ้จีนเทา
ใช่ค่ะ
ถูกไหมไอ้จีนเทานะฮะอ่าแล้วก็เรื่องของนะฮะไอ้ อะไรนะเทปวงจรปิดที่ลบไป
อ่าที่คุณกันกัตถาวร่ไงก็
อาแต่มี การกู้ไฟล์คืนกลับมาได้
อืม
อ่านะฮะแล้วก็ล่าสุดนี่ก็มีข่าวบอกว่านะครับเนี่ยนะเนี่ยเดี๋ยวปูนาต่อต่อตรงนี้นะ อ่าตัวของบิ๊กผบ.เรือนจำแห่งหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่บอกว่าโอ้บินไปเมืองนอกเนี่ยโอ้โหแบบในช่วงเดือนเดียวเนี่ยบินไปเป็นสิบสิบครั้งเลย
อืม อืม
คือบินไปทำไม
นั่นนะสิ
ถูกไหมอ่าจนสุดท้ายเนี่ยเหมือนกับจะมีคำสั่งไม่ใช่แค่เด้งแล้วนะ
ค่ะ
มีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะ
อืม
แต่คราวนี้อ่ะพอเรื่องนี้นะไม่รู้กับบิ๊กผบ.เรือนจำคนไหนนะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ปรากฏก็คือว่านะครับเนี่ยนะฮะพอไปดูชื่อของนะครับชื่อที่ปรากฏออกมาผบ.เรือนจำที่ปรากฏออกมาอ่าแล้วมีคำสั่งให้นะฮะให้ย้ายไปนะอ่าเด้งออกจากตำแหน่งก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ก็คือกลายเป็นนะฮะผบ.เรือนจำคนหนึ่ง ซึ่งปรากฏว่าคนคนนี้เคยเป็นคนที่ไปขึ้นเป็นพยาน ใช่ไหมบุญนะ
อืม ใช่ค่ะ
ปากที่หนึ่ง ที่ศาลฎีกานักการเมืองท่านเรียกไปเป็นพยานปากที่หนึ่งในคดีชั้นสิบสี่ของคุณทักษิณ
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นคนที่ไป ให้ ปากคำให้การในศาล ซึ่งบอกว่านะฮะอะไรนะนักโทษ
จะต้องมีขั้นตอนยังไง
ถ้าจะต้องไป
คือมันต้องไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อน
อ่า อืม
มันถึงจะไปโรงพยาบาลเฉพาะทางหรือข้างนอกได้
อ่าอ่าไม่มีข้อยกเว้น
อ่าซึ่งก็เป็น ซึ่งก็เป็นการให้การที่ไม่ได้เป็นคุณกับคุณทักษิณนะ
ถูก
อืม
อ่านะฮะอ่า ซึ่งตอนนี้ประเด็นมันจะเริ่มซับซ้อนแล้วถูกไหมอ่านะฮะเพราะว่าเอ๊ะ ก็มีคนยังไม่รู้อะแต่ผมว่าตั้งข้อสงสัย ว่าเอ๊ะจู่ๆใช่ไหม
ค่ะ
ผบ.เรือนจำคนนี้ถูกไหมไปให้ปากคำในศาลซัดทอดใช่ไหม
อืม
นะว่าคุณทักษิณออกไปนอกเรือนจำเนี่ยนะฮะไม่ถูกถูกไหม
ค่ะ
แต่จู่ๆวันดีคืนดีตัวเองกลับมาโดนถูกไหมอ่าโดนบุกแล้วตัวเองกลายเป็นกลายเป็น
อืม
แบบเป็นจำเลยอ่ะใช่ไหมในกรณีที่แบบว่า
ค่ะ
อ่าไปอ่าทำให้เกิดไอ้ระบบนะคุกสวาทเนี่ยอ่า
วี วี ไอพี
VVIP ขึ้นเนี่ยสำหรับ
หรือว่าแดนสนธยาในในเรือนจำ
อ่านะฮะในเรือนจำขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเออเนี่ยเอ๊ะมันสงสัยมันเป็นเรื่องอะไรยังไงกันหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ถูกไหมเออใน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  ในข้างในเขาเองนะ
ค่ะ
อ่านะฮะในเรื่องของเรื่องแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะให้ให้เข้าใจว่ามัน มันมาจากเคสของชั้นสิบสี่
ใช่
แล้วก็ ต้องไปเข้มงวดกวดขัน
อืม
พอไปเข้มงวดกวดขันปุ๊บเนี่ยมันลงไปโป๊ะ
ก็เลยไปเจอเจอต่อ
เจอเลยเจอเลยก็
เจอต่อ
เรื่องใหญ่เลยนะฮะไอ้ทีนี้เนี่ย
ใช่นะคะประมาณนี้
ประเด็นที่จะบอกคือเรื่องนี้เนี่ย แหล่งข่าวเราบอกว่ามันมากกว่าเรื่อง นักโทษ วี ไอ พี พา ผู้หญิงเข้าไปมั่วเซ็กใน คุกหรอก
มันมีถึงขั้นแบบว่า โอ้เล่าไปถึงแบบคุณผู้ชมเป็นนักโทษนะ แล้วก็ไปนอนอยู่โรงพยาบาล เสร็จแล้ว ก็ยังได้ออกมานั่งกินอาหารหรูอยู่ในโรงแรมถึงขนาดนั้นเลย
เป็นนักโทษคดีดังคดีหนึ่ง
อ่า
นะฮะอ่าโดนโทษพิพากษานี่เป็นคดีฉ้อโกงระดับชาติเลย
อืม
อ่ะคดีโกงข้าวอะแหละผมบอกให้ก็ได้
อืม
แต่ไปติดคุกอยู่ที่เรือนจำต่างจังหวัด
อืม
นะฮะ วันดีคืนดีนะฮะ
อืม
ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนนะฮะ
อืม ก็ไปพักโรงพยาบาลก่อน
สามารถที่จะไปพักอยู่ที่ชั้นสิบสี่
อืม
นะฮะโรงพยาบาลตำรวจได้
ใช่
อ่านะฮะอ่านะฮะ ซึ่งนะฮะระหว่างที่ไปพักอยู่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยมีผู้ใหญ่นะฮะซึ่งเชื่อถือได้เนี่ยนะฮะ
อืม เห็น
มาเล่าว่านะฮะมีคนไปเห็นนักโทษคนนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ไปนั่งกินสเต็ก
อยู่ที่โรงแรมใกล้ๆโรงพยาบาลตำรวจ
อยู่ที่โรงแรมใกล้ๆกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่ตรงนั้นมันแยกราชประสงค์บนในเห็นไหม
ใช่
อ่าตรงหัวมุมมันจะมีโรงแรมเป็นโรงแรมหนึ่ง
อืม
ถูกไหมอ่าไปนั่งกินสเต็กอยู่ตรงนั้นได้นี่เขาบอกมันมัน
ใช่ อืม
มันไม่ใช่แค่เรือนจำ กลางพิเศษไม่ใช่แค่บางขวางที่เดียวหรอกครับท่านผู้ชมฮะอ่า
ใช่ อืม
แล้วเขาบอกอีกเลยว่านะฮะ ที่ที่จะต้องไปเป็นอีกที่หนึ่งนะและต้องไปแบบครั้งนี้เลยนะ
อืม
ที่ไหน คลองเปรมปูนะ
อืม
นี่นะฮะคลองเปรมเนี่ยเพราะคลองเปรมมีอะไร คลองเปรมเนี่ยมันจะมีเรือนจำ มีโรงพยาบาลราชทัณฑ์ถูกไหมอ่ามีอ่าเขาเรียกกันทัณฑสถานหญิง
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีแดนหนึ่ง
แดนสนธยาเขา
ซึ่งเป็นที่พิเศษมาก
อืม
ถูกไหมเออใช่ไหมแล้วเพิ่งมาเกิดขึ้นเนี่ยสมัยก่อนที่คุณทวีเนี่ยเนี่ยจะหมดจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ย
อืม อ่า มีการแบ่งที่แบ่งทางของเรือนจำไปประมาณหกไร่
อะไรยังไงแบบนี้นะแต่ทีนี้เรื่องของเรื่องคือต้องให้ไปตรวจว่าตรงนั้นเนี่ยใครอยู่
อืม อืม
และต้องไปตรวจที่ที่หนึ่งนะไอ้แดนตรงนั้นเนี่ยถูกไหมอ่าที่ประมาณหกไร่เนี่ยตกลงตรงนั้นเนี่ยใครอยู่นะมันมีการเอื้ออำนวยพิเศษเกิดเป็น
ใช่ อืม
VVIP ตรงไหนขึ้นมาบ้างอีกไหมที่คลองเปรม
อืม แล้วก็เป็นจุดที่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บางคนน่ะยังเข้าไม่ถึงเลย
เฮ้ยจริงป่ะ
อืม ใช่อย่างนั้นเลย
คนในราชทัณฑ์เองยังเข้าไม่ถึงเลยเหรอ
ใช่ บางคน
เออ
บางคน
อ่าอ่านี่ที่หนึ่งที่ที่หนึ่งนะท่านผู้ชมนะฮะอ่า ที่ที่สองเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าให้ไปดูนะฮะที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเป็นโรงพยาบาลรับผู้ป่วยได้กี่เตียงคุณนะ
อืม
สามร้อยเตียงถูกไหมอ่า
อืม ใช่อ่ะ
แต่ปรากฏว่ามีคนมาร้องเรียนครับนะฮะอ่า
อืม
ว่านะฮะ มีตอนที่มีตัวเองมีญาติ
อืม
อยู่ต่างจังหวัด
อืม
นะฮะ ใกล้ๆเนี่ย ปริมณฑลเนี่ยนะฮะไม่สบายนะฮะจะขอส่งตัวมารักษาให้ดีหน่อยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อืม
นะฮะ ปรากฏว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งประเทศเนี่ยมีอยู่กี่ที่ปุณะ
มีที่เดียว
มีที่เดียวก็คือที่ของเปมันแหละ
ใช
ถูกไหม่ ที่เหลือก็คือถ้าผู้ป่วยอยู่ต่างจังหวัดจะต้องไปรักษาตัวจะต้องไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัด
อืม อืม
ก็เลยเกิดเคสยกตัวอย่างเช่นกรณีแป้งนาโนดไง
อืม
ใช่ไหมฮะไปที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดที่บ้านผมนี่แหละใช่ไหมฮะ
อืม
แม่งเลยแหกคุกหนีไปเลย
อ่าอันนี้เอาเอาเป็นน้ำย่อยน้ำย่อยเดี๋ยวหมดละเดี๋ยวเดี๋ยวหมดละ <laughs> โอเคค่ะ
นะใช่ไหมอ่า อ่า ไม่เดี๋ยวเล่าให้ฟังให้จบนะแต่ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าเขาบอกว่าอ่าเขาจะขอส่งตัวมาไง
เออ อืม
นะอ่าไม่สบายอะไรยังไงหนักเนี่ยมารักษาดีๆหน่อยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่า ส่งตัวมาไม่ได้ครับท่านผู้ชม
อืม
ถามว่าทำไมส่งตัวมาไม่ได้
อืม
สามร้อยเตียง เต็มหมดครับ
นั่นไง ต้องลองตรวจสอบ
อ้าวเฮ้ย ก็เลยสงสัยไงสามร้อยเตียงเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าให้ช่วยไปดูหน่อยสิ
อืม
ว่าสามร้อยเตียงที่เต็มนั้นน่ะ
ค่ะ
ใครนอนอยู่บ้าง
อืม
นี่นะฮะใครนอนอยู่บ้างที่สามร้อยเตียงนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
อาจจะไปเจอ อดีตรัฐมนตรี
อืม
นะบิ๊กธุรกิจนะ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเปล่านะฮะหรือไม่ก็ไอ้พวกจีนเทาเนี่ย
อืม อืม
นะฮะไปนอนอยู่ท่านั้นมันเป็นไปได้ไงนะฮะโรงพยาบาลมันต้องสลับสับเปลี่ยนดิถูกไหมอ่าให้คนนู้นคนนี้เข้าไปบ้างปรากฏว่า
ใช่ ต้อง
สามร้อยเตียงถึงกับส่งเข้ามาเขาเลยต้องมาร้องเรียนไงตอนนั้น
นี่
อ่านี่นะแบบแบบนี้
นะคะอันนี้ก็ประมาณนี้
ทีนี้อ่ะไหนๆมาแล้วอีกนิดนึงนะขออีกนิดเดียวนะอ่า คือเรื่องนี้เนี่ยมันเห็นไหม เปิด แดนอะไรนะบำเลอ
อืม
สวรรค์ในในคุกให้กับพวกจีนเทาแลกกับเงิน
ค่ะ
ถูกไหมให้สิทธิพิเศษของพวก VVIP
ค่ะ
ไปนอนอยู่ในโรงพยาบาลโรงพยาบาลถูกไหมอ่านะโดยที่แบบว่านะฮะอ่าอะไรนะไม่ต้องไปอยู่กับ
ค่ะ
ในในคุกอะนะฮะอ่าไม่ต้องไปอยู่กับนักโทษคนอื่นอะนะฮะถึงขนาดว่าไม่เตียงเต็มไม่มีที่ให้คนเข้าไปคนที่ป่วยจริงเข้าไปรักษาตัวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีอีกเรื่องนึงอันนี้สำคัญบูนา
อืม
บางทีเนี่ยเห็นไหมว่าบางคนเนี่ยติดคุกนะห้าสิบปี
ค่ะ
ติดจริงๆสี่ห้าปี
อืม
พ้นคุกออกมาแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมจู่ๆการเลื่อนจากนักโทษชั้นกลางถูกไหมเป็นนักโทษชั้นดีชั้นดีเยี่ยมเฮ้ยทำไมมันเร็ววะ
ค่ะ อืม อืม
บางคน ประมาณแบบ พรึบเดียว
อืม
ใช่ไหมเออได้เลื่อนขึ้นไปแล้วเพราะการเลื่อนนักโทษพวกนี้นะครับ
อืม
มันมีผลเรื่องของการ ได้รับการลดโทษเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษตามตามวโรกาสวันสำคัญด้วยไง
จำ อืม ใช่
ใช่ไหมเออเขาบอกว่าเอ๊ะ ทำไมชาวบ้านหลายคนนะตาสีตาสาเนี่ยนะ
ค่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ด
อ่าอาจที่เราชอบพูดกันนะนะเก็บเห็ดเนี่ย
อืม
ติดเท่าไหร่นะ
ก็ติดเท่านั้นแหละ
ศาลสั่งเท่าไหร่ก็ติดเกือบครบอะนะฮะอ่าอาจจะท้ายๆปลายๆนิดหน่อยก็นะฮะถือว่า
อืม ค่ะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยนะฮะ VVIP เหลือเกินนะฮะติดแป๊บเดียวเนี่ยจากโทษเท่าไหร่นะอ่า สี่สิบห้าสิบปี
ห้าสิบปี
เหลือสิบแปดปีแล้ว
อืม
อ่าพออีกปีหนึ่งลดลงไปอีก
อืม
พออีกปีหนึ่งลดลงไปอีกปรากฏพอติดหกห้าหกปีหลุดหมดแล้ว
อืม
เอ๊ะมันมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ยเขาบอกว่าแบบมันมีแบบนี้เนี่ยนะซึ่งจริงๆรูปธรรมมันก็ชัดนะปูนา
อืม
เพราะไปดูเนี่ยคดีจำนำข้าวไงใช่ไหม
อืม
ไอ้คนที่ติดคุกคดีนี้เนี่ยนะโอ้โห กว่าจะหาข้อมูลกว่าจะคุณหมอว่าลงจะหนึ่งจะเหน็ดจะเหนื่อยนะนะหาข้อมูลมาอภิปรายนะจับได้ไล่เบี้ยกันไปนะ ศาลพิพากษานะนะตำรวจทำสำนวนอัยการสั่งฟ้องศาลพิพากษาเสร็จแล้วไอ้พวกนี้ไปติดคุกจริง
อืม
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
อันนี้แหละครับท่านผู้ชมที่ผมว่าอีเรื่อง เอานักโทษไปบำเรอกามให้กับจีนเทาเนี่ยมันเป็นเรื่องจอกๆอ่ะ
อืม ใช่
เพราะว่ามันคือความฟอนเฟะ
อืม
ของระบบทั้งหมด
ใช่
นะฮะซึ่งเป็นเรื่องที่เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมคุณนาย
ค่ะเดี๋ยวจะลงคลิปนะคะก็จะได้ได้ฟังกันเต็มๆค่ะ
มีรายละเอียดมีรายละเอียดให้ฟังนะครับนะอ่ะนี่ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชม
อืม
นี่แค่น้ำจิ้มมันมีมีตัวอย่างอีกเยอะนะ
ค่ะใช่
อ่าในนั้นนะอ่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม